โอ้ย มาดูนะฮะ FC ทุกท่านคันนี้ เครื่องยนต์สั่นเขย่ายังกับเจ้าเข้าเลยนะสำหรับ Ford Ranger เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ เป็นอะไรแหว ทำไมเขย่าขนาดนี้ เดี๋ยวเบื้องต้นนะนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สแกนด้วยความเร็วสูงไปเลยปุ๊บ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  อ้าว คันนี้นะฮะมีโค้ดของหัวฉีดนะครับ สูบที่3นะครับ เกี่ยวกับสายไฟหรือคอยมีปัญหาต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะสำหรับคันนี้นะครับที่เครื่องยนต์สั่นเขย่าขนาดนี้นะครับ อ่ะมาดูนะเดี๋ยวเราแก้ไขเสร็จนะคันนี้ มันจะหายเขย่าไหมแบบนี้แล้วก็ปัญหาเกิดจากอะไรนะรอตามนะสำหรับคลิปนี้นะครับ มีความรู้ดีๆมาฝากกันอีกแล้วครับท่านคันนี้นะฮะเบื้องต้นนะครับ เราก็จะทำการวัดค่าคอยก่อนนะครับ สูบที่3นะที่เป็นปัญหานะครับ แต่ว่าเราก็ไล่ตั้งแต่สูบ1ไปเลยนะครับ เครื่องเขย่าเลยนะ โอ้ค่าคอยก็ถือว่าต่ำอยู่ ไปดูสูบ2แต่ถามว่าเป็นปัญหาไหมไม่เป็นนะครับ ต่ำทุกหัวเลย สองก็ต่ำเคยทำมาหมดแล้วนะครับ มีโลโก้ร้านก็หมดนะครับ3ตัว3ที่เขย่า เฮ้ยโอ้โหค่าคอยดีด้วย แสดงว่าคอยไม่ช็อต นะ แต่โค้ดของเขานะครับมันแจ้งว่าเกี่ยวกับสายไฟนะฮะ เบื้องต้นเราก็ต้องเช็คแบบนี้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้ ถ้าอย่างนี้นะฮะหัวฉีดก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะเพราะว่าคอยไม่เสียนะแต่เขย่า หนึ่งเลยหัวฉีดมันตันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่น่ามีปัญหานะครับ คันนี้ตอนแรกสตาร์ทขึ้นมานิ่งกริบเลยนะแต่พอผ่านไปสัก 3-4 นาทีนะครับ เครื่องยนต์จะเริ่มมีอาการ เขย่าขึ้นมานะฮะ เอาเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเรานะเช็คเรื่องสายไฟก่อนเพราะว่าคือโค้ดนั้นขึ้นเกี่ยวกับสายไฟนะ circuit นะฮะ circuit open นะครับ น่าจะขาดออกจากกันหรือว่าช็อตลงกาวประมาณนั้นนะครับให้ดูโค้ดเป็นหลักเวลาซ่อมนะครับผม มันยังเขย่าอยู่เลยเนี่ย มาตายขึ้นมายังเขย่าเลย สายไฟดูหมดแล้ว ไม่ขาดนะแต่ว่าเบาลงนะ เครื่องยนต์ สตาร์ทมาเนี่ย เบาลง นะครับ แล้วเวลาเบิ้ลนะเบิ้ลเสียงนี่ครับ เบิ้ลนี่ปึ๊ดปึ๊ด อ๋อ ก็นิ่งนะ เดี๋ยวคันนี้ เอาคันนี้นะ วัดค่าคอยไปแล้วนะครับคอยก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่าทีนี้เราจะปรับ ค่าแก๊ปค่าไฟกันก่อนนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้เดินนิ่งก็จริงแต่เวลาเบิ้ลมันจะมีเสียงเขกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเราจัดการปรับให้นะฮะ ปรับเสร็จเรียบร้อยนะครับเสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กหัวฉีดเข้าไป ทดสอบในการสตาร์ทเครื่องยนต์ เบิ้ลดูหน่อยครับ พอ โอ้นิ่งกว่าเดิม นิ่งกว่าเดิมเยอะเลย คันนี้ ค่าคอยค่าไฟเพี้ยนนะครับ ปรับให้เรียบร้อยแล้วนะที่เหลือก็เดี๋ยวให้ ทีมงานเราเก็บรายละเอียดพวกสายไฟนะครับ มันจะมีไปสีไปถูอะไรตรงไหนไหมนะฮะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วก็ออกไปวิ่งทดสอบนะครับ แก้ปัญหานะคันนี้ เครื่องยนต์สั่น ทีมงานเก็บก่อนเรียบร้อยเราไปวิ่งทดสอบก่อนส่งรถนะครับ สำหรับเรนเจอร์คันนี้นะฮะเป็น FC ทางอู่ของเรานะครับทำกับเราประจำนะครับ ไม่ได้หนีหายไปไหนนะทั้งเกียร์ทั้งเครื่องยนต์นะทำกับเราหมดนะครับ ก็คันนี้ เคสนี้นะฮะ ดูแลให้นะไม่คิดตังค์นะครับ แล้วเบื้องต้นเราคิดว่าหัวฉีดน่าจะพังแต่ไม่ใช่นะฮะสรุปมาเป็น หนึ่งเกี่ยวกับสายไฟนะสองแล้วก็ค่าคอยหัวฉีดนั้นเพี้ยนนะครับ ไม่ตรงตามสเปคนะฮะจัดการปรับตั้งให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับ FC นะฮะทาง อู่หรือทางร้านของเรานะฮะก็ดูแลให้กันแบบนี้เลยนะก็คือ ปรับตั้งเทสอะไรหลังจากที่เรา ซ่อมไปแล้วนะก็ยังดูแลให้อยู่นะครับ ถ้ารถมีปัญหากลับมาหาเรานะครับแก้ไขนะฮะไม่ได้คิดเงินคิดทองนะครับ เป็น FC กันยาวๆไปนะฮะ สำหรับการซ่อมบำรุงนะก็มาดูแลได้ตามระยะนะฮะ 40,000 โล 150,000 นะฮะ เข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวเราจัดการ เช็คนะฮะ ระยะ แล้วก็ ซ่อมบำรุงให้นะครับ ก็เคสนี้เครื่องสั่นเขย่านะฮะเกิดจาก คอยหัวฉีดค่าไฟไม่ได้นะครับสตาร์ทขึ้นมาเขย่าเขย่าดึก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 เลยนะครับ โอเค นะกับคลิปนี้ จัดไปนะครับ ให้ FC ของเรา ไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับโอเคฮะวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับผม